บวกข้าวนะครับในเบื้องต้นนั้นนะฮะยอดกฐินที่1 ล้าน กว่านะครับตอนนี้ นะครับ ได้1 ล้านเศษนะครับตอนนี้นะครับที่ส่งแจ้งมาจากหลายๆกองแล้วก็พี่น้องสายบุญในวันนี้ ยังไม่รวม ที่พี่น้องทำต้นกองกฐินร่วมทอดถวายอีกหลายๆต้นตอนนี้ มาถึงบริเวณแล้วนะครับ มาถึงบริเวณแล้วแล้วก็จะได้จัด ทำพิธีนะครับซึ่งในวันนี้ในส่วนหนึ่งนั้น อีกหนึ่งกองนะฮะก็ได้ พระเมตตา นะครับจากวัดพระธรรมกายในโอกาสวาระ81 ปีหลวงพ่อธรรมชโย จาก อำเภอ คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ ได้ พระเมตตาจากทางวัดพระธรรมกาย 100,000 บาทนะครับอันนี้ก็อนุโมทนาบุญนะครับ พี่น้องก็ร่วมถ่ายรูป สวยๆนะครับว่าครั้งหนึ่งเรามีโอกาสมาเป็นเจ้าภาพแล้วก็มีโอกาสมาร่วมทำบุญกฐินสามัคคีที่วัดป่าสุทัศนารามแห่งนี้นะครับ เมื่อพี่น้องนะครับแห่รอบศาลาหนึ่งรอบนะครับก็ถ่ายรูปแล้วก็จัดเตรียมนะฮะจัดเตรียมนะครับหลังจากนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนพิธีการถวายกองกฐินร่วมกันนะครับ ครับ ดอกไม้นะครับวางตรงไหนทางเจ้าหน้าที่แจ้งด้วยนะครับพี่น้องที่ถือพานดอกไม้นะครับวางตรงทาง พระพุทธรูปด้านนี้ก็ได้ท่านกำนัน ตรงนี้ก็ได้ครับขอบคุณท่านกำนันเทพิทักษ์คุณปันนะครับอันนี้ก็ได้ถือพานดอกไม้นะครับพานดอกไม้นะ ทางคุณครูด้วยแล้วก็พี่น้องนะฮะที่ร่วมนะฮะที่ร่วมนะครับ วางตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็พอถึงแล้วนะครับพี่น้องก็หาที่นั่งนะครับ เพราะว่า ในลำดับต่อไปก็จะได้สู่ขั้นตอนถวาย ผ้าพระกฐินนะครับ ในการจัดทำกฐินนั้นนะครับ ต้องมีพระคุณเจ้าจำพรรษาในไตรมาสนั้นไม่ต่ำกว่า5 รูปนะครับและก็ทางวัดป่าสุภัทรามนะครับก็มีพระจำพรรษาอยู่ในไตรมาสถึง7 รูปนะครับ ก็อยู่ในระเบียบวินัย นะครับถูกต้องทุกอย่างนะครับ ครับในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นนะฮะ ก็ยอดกฐินในวันนี้นะครับในเบื้องต้นก็อยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่1 ล้านเศษนะครับล้านเศษนะครับก็เป็นอานิสงส์ผลบุญด้วยกันนะครับ ครับแล้วก็พี่น้องสายบุญนะฮะที่มีต้นกฐินนะฮะที่ไม่ได้ เป็น เจ้าภาพกองกฐินแต่มีต้นกฐินก็สามารถที่จะแจ้งยอดให้กับทางพิธีกรได้นะครับว่ามาจากกลุ่มไหนจากญาติพี่น้องบ้านไหนก็แจ้งได้นะครับ จะได้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องที่มาร่วมทำบุญได้รับทราบ
เอาบริจาคดอกไม้เงินกัน เบิ่งท่อนั้นละเพิ่นน่ะ
ครับในตอนนี้นะครับที่แจ้งยอดมานะฮะตอนนี้ก็ มีอยู่15กองนะฮะที่แจ้งยอดมานะครับจากทั้งหมด16กอง นะครับ ครับก็ ขออนุญาตนะตอนนี้ก็เตรียมขั้นตอนนิดหนึ่งนะขั้นตอนที่จะถวายกฐิน นะครับ แล้วก็ คือการถวายจะเป็นสองรูปแบบนะฮะก็จะถวายกฐินจากทาง วัดพระธรรมกายก่อนนะฮะเพราะว่าได้รับพระเมตตา นะครับจากทาง วัดธรรมกายด้วยนะครับ
ขอโอกาสครับขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับกราบอาราธนานิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขึ้นที่อาสน์สงฆ์เลยนะครับขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับกราบนมัสการครับผม
อืม อืม
เอาเก้าอี้ขึ้น นั่งข้างๆเก้าอี้ขึ้น ใหญ่เกินมาเฮ้ย เปลี่ยนดีกว่า
อืม อืม อือ ๆ เออ
ครับในห่วงที่กำลังเตรียมนะฮะก็ครบนะฮะแจ้งยอดสุดท้ายนะครับกองของแม่ชีลำดวนนะครับก็ได้
ว้าเหรอ
ร่วมทำบุญ 40,440 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นการแจ้งยอดครบนะฮะทั้ง
<laughs>
16 กองกฐินในวันนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งกองเป็นกองที่17จากพัทยาชลบุรีอีกนะครับก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญร่วมกันนะครับ
โอ้ยแมนก็จะมีท่านได้สลานี้
ก็คงจะมอบไมค์ให้กับทางมคณายกทางพระคุณเจ้านะครับจะเข้าสู่ขั้นตอนในการ ถวายผ้าพระกฐินในวันนี้
แล้วว่าเจ้าภาพสนอ ไอ้กอยคนนะ กอย มือเฮา มือก่อน
ตู้เพื่อน ยายตู้เพื่อน
แล้วเรา
ตู้หวยใช่เลย
แล้วมันได้เท่าเจ้าผู้เดียว
ตู้โทรศัพท์
เอามาเว้ย
กับปลาเล็ก
ไม่เพื่อรู้จักเฮ้ย
ปลาเด็กหอ
เพื่อรู้จัก
ตู้ได้ปะ
เจ้า
ว่าสุ ว่าสบ่แม่นละ
โอ้ยอย่าดอก
โอ้ มาตั้งนี่ว่ะ
เรามักเรา ดูห่อข้าวต้ม
บ้านนี้ล่ะเพิ่นจักหน่อยเพิ่นโทรมาจักหน่อยหลานโทรมาจักหน่อยอันนั้นไม่ได้ได้หา อันคอยกับปลาเล็ก <laughs> ได้ห่อ
เพิ่นยังว่าสั่นอยู่ดึดๆอยู่
เลย
ฮะ ห่ออยู่นี่บ้านนี้น่ะเลย
ความจะเว้าล่ะ
ห่อเพื่อมันเขาก็
เมื่อวานนี้มื้อนี้กับมื้ออื่นน่ะเจ้าอย่าโทรมาเด้อ
เพิ่นไม่ได้เพิ่ม
เจ้าอย่าโทรมาเด้อ
ต้องได้ค่อยห่อเลยนะ
อัน มื้อนี้ก็เจ้าโทรมานะค่อยอยู่เฮิรนผู้ฮอนด้าหั่นน่ะ เขาถามว่าเพ้อ เพ้อ ป๊อบโทรมาว่านั่นแหละป๊อบโทรมาก็ย่าดอกต้องรับ
แนวเริ่มมีเงิน
นั่งอยู่พี่ก่อนนั่งไกล
ย่าเอ้ยสวัสดีค่ะ
ให้ได้มันภูมิเนาะวันนี้
แม่โพสเคยอยู่
แย่งคู่มายุรี อย่าคือโฉม เอ็ดท้วมๆคือโฉม
สั่นอยู่ดึดๆๆว่ะ
สั่นอยู่ดืดๆ
แลน
โอ้ย
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ เจ้าภาพกฐินนะครับเชิญข้างหน้านะครับ เจ้าภาพกฐินที่ได้ ประกาศไป สายต่างๆนะครับ ครับครับเชิญนี่นะครับ
ขึ้นรถเอ้ย
ครับได้เลยได้เลยเชิญเลย หันหน้ามาทางพระอาจารย์พุระ
เอสเธอทั้งคู่ทั้งยาเอสเธอมือคู่
โอ้ยค่ะก่อนหน้านั้นทางปู่ทางย่าทางพ่อทางแม่ อยู่มากอะ อยู่มากก็เอาอีกปีต่อมากอะ
พรรษาใน
ปีต่อมากก็เอาอีกปีนี้พักก่อน นั่นล่ะ ทางอ้าย ทางอ้ายโผทางอ้ายโผทางพ่อทางปู่ทางย่า ทางพ่อแม่ทุกเจ้า เออว่าคักเจอละ
ว่าคักเจอเจ้าละ
ไว้บอก แหม เนี่ยเฮ้ยหลายกระดอเฮ้ย คนเจออันนั้นแล้ว คนเจอมันกระเท่าอะไรชุดแต่มันค่อยมันโลก มันคน เป็นโรคเป็นไข้ 74
เอาหลายเติบแล้ว สำนักงานครับ ได้กำไรหลายเติบแล้ว
เออ แต่ว่ามีท่านพอน่ะ 88
เราคน 60 ไปนะ กลายไปขึ้นไปแล้วก็ได้กำไร
แม่น แม่เต็ก 50 นึง
คนคู่มือนี้
คนคู่มื้อนี่น่ะหา 70
คนคู่มื้อนี้คันยืนก็ยืนเถอะนะ
จ้า
ผู้ใดยืนก็ผู้ใดรอด ผู้ใดรอดมาก็ยืนหลาย
ยืนหลาย
พ่อข้อยน่ะ 94
อันนั้น
อันนั้นแล้ว อันนั้นแล้ว
มีได้หลงได้ลืม
บางคนก็ 40 50 30 นี่ตาย แต่บ้านข้อยหลายได๋ คน
แม่น แม่น
คน 20 30
แม่น
ไข้ป่วยน้อยก็ตาย
ยืนคัก
จังว่า
หมู่เพิ่นน่ะ สามสี่คน
50 ลูกก็
เออ
95 เขาก็ซุ่มนี้
เฒ่าแล้วเดี๋ยวไปนับ เขาเจ้ารอดแล้ว 80 90
ย่างไปหาเองเจอ
เอา
ดินเอาเด็ก
บ้านคำชะอีนะ
กินข้าว
หมู่หนึ่งน่ะ 70 กว่าไปเบิดละผู้ชาย
น่ะ แล้วว่าพ่อเอ้ย ตัวละ
ไปเบิดล่ะ
หน้าบ้านข้อยก็รุ่นเดียว แต่ข้อยเกิด 500 เนาะ รุ่น 500 มันตาย
ซื่อๆ เฒ่าว่ามันเวะเอ็ดเวะก็มีได้เอ็ดแล้วเด้
เจ้าของยังรอด แสดงว่าเจ้าของยืน ยืนกว่าเขา
ยันล้มเฒ่าว่า
ยืนกว่า
เฒ่าว่า
เออ
ลีแดดไปให้แดด
ลีแดดก็ตามแดด เอาไปหั่นก็ได้
เผลอเฒ่าว่า
พากันมาวัดได้สบาย
เสื้อผ้าก็ซักอยู่เอ๊ะ
อันมื้อยังนุ่งก็สิเหลือล่ะ
มุ้งเลิกก็ซัก
มันนั่นแหละ อันนั้นมื้อยังนุ่งน่ะมัน
โอ้ย อย่าไปทางไหนจังหน่อยนี่ ยายอยู่ตากแดดนะหมอ
ยาย ยายเข้ามายาย
ล้างหัน
ยายทางนี้ตากแดด
แดด
เข้ามายาย
ย้ายมาไป
ยายเข้ามาพี่ยาย
ยาย เออ ยังเอาย้ำมันละฮ้อน มดมาแต่งแล้ว เอาขึ้นไปพุ้น คอยไปแข่งขึ้นบ่ได้นั่งโต๊ะ ก็เลย
นึกว่าโทรได้ นึกว่าโทรได้ โทรไม่ได้
โทรตูนะ
ไอ้
อนุสรณ์
แถวของบุญหลาย
นึกว่าเยิงขึ้นเป็นหน้าจอขึ้นมา เมียน เฮ็ดตู้ปลั๊กไฟ มันเสียบเถอะเนี่ย เสียบของ ติดปลั๊กเวลานี้เนาะ นะ เฮ้ย โทรบอกแม่ก่อนเลย
โทรเดี๋ยวนี้ก็ได้
อิ่มแล้วเขา อิ่มเลย
อิ่ม นี่ขนาดละยา
เห็นเนาะ
เอาลูกลูกหมอให้เดี๋ยวจะว่าก็ได้
นะ
ครับ บัดนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีการด้านศาสนพิธี บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลและฤกษ์แล้ว กระผมขอเรียนเชิญ ท่านเทพพิทักษ์ อินปัน กำนันตำบลคำชะอี ประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอเรียนเชิญครับผม ทุกท่านประนมมือ
ครับ คือเอทานี้ใหญ่ มือ เอทานี้
เออ สาธุ โตมีเป็นกะ
<laughs>
โตมีเป็นกะสาธุ
เอามาห่มยาย เห็นคุณยายก็มายาย เลยของนั้นมาพี่ มาพี่ยาย
เออ เออ เออ
ไป พยายามมาไปบนเดชยาย เดช เดช
ใช่ พยายามทำ
แม่ขยับมาไป เอาไป เอาไป
ตอดดีนะ ตอดไปตอดมาอยู่นี่นะ
ครับ ลำดับต่อไป เป็นการบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระรับศีลพร้อมกัน กราบ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณาทายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสลเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสลเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
กล่าวกับผมขอโอกาสหลวงปู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมาหานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนที่จะเข้าถึงพิธีการทอดผ้ากฐินในวันนี้ ผมจะขอนำเรียน เจ้าภาพที่จะ เป็น ผู้ทอดผ้ากฐินของวัดป่าสุภัทรารามแห่งนี้โดยสังเขปดังนี้ครับ บุญกฐินวัดป่าสุภัทราราม ระบือนามไปทั่ว ทุกเขตขัน 11-12 ตุลาคมขอยืนยัน พร้อมหน้ากันทุกท่านร่วมทำบุญ บุญกฐินสามัคคีปี 68 จะสำเร็จต้นบุญหนุนหลายท่าน แรงศรัทธามาด้วยใจ ได้ผูกพัน ช่วยแบ่งปัน ร่วมด้วยช่วยกันทำบุญกฐินวัดป่ามาปีนี้ สามัคคีศรัทธาสร้างกุศล ต่างคนต่างตั้งใจได้มงคล เพื่อสร้างผล บุญนำค้ำจุนเรา มีปัจจัยมากน้อยไม่เป็นไร แต่ยิ่งใหญ่ด้วยใจบุญ หนุนศาสนา เพื่อร่วมสร้างกุฏิพระ พร้อมศาลา ได้พึ่งพาอาศัยกายใจร่มเย็น ด้วยญาติโยมทุกท่าน ตั้งมั่นจิต ทั้งชีวิตอุทิศตนผลกุศล ขอได้ทานเงินทอง ต้องใจตน พึงหวังผล ภาพหน้าพาเราไป ขอกราบนมัสการ พระคุณเจ้า ธรรม วิราชวิสุทธิ์ เจ้าอาวาสวัดจักรพรรดิราชาวาส ที่ปรึกษาเจ้าคณะ ภาค 10 กรุงเทพมหานคร เรียน ประธานเจ้าภาพกองกฐิน พี่น้องที่เคารพทุกท่าน เนื่องด้วยวันนี้วัดป่าสุภัทราราม สาขา 9 วัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับแรงศรัทธาจากพี่น้อง อนุโมทนาบุญ เพื่อทอดผ้ากฐินสามัคคี เพื่อทนุบำรุงพุทธศาสนา โดยการสร้างเสนาสนะวัดป่าสุภัทรารามแห่งนี้ โดยมีเจ้าภาพดังนี้ ลำดับที่ 1 คุณลุงมหาสำราญ ใจมั่น พร้อมลูกหลานและญาติพี่น้อง อุทิศให้แก่คุณพ่อพรหม ใจมั่น คุณแม่มุก ใจมั่น นางวัฒนาศรี ใจมั่น คุณพ่อจันทร์ มาศขาว คุณยายคำวง มาศขาว คุณพ่อบุญจันทร์ บุญเรืองพรหม คุณแม่เพียง บุญเรืองนาม คุณพ่ออวน กุลวงศ์ คุณแม่กา กุลวงศ์ คุณแม่กัน สุวรรณไตร สาธุ